เป็นเลย
นั่นแหละ
ผิวก็ตีเหลือนโลกความแบบ
เดี๋ยวนั่นนี่เที่ยนี่แหละช่วยพ่อบอยมันบอกอยู่
โอ้ เราบอกว่าเอาตัวไม่รอดทีนี้
เอาชีพหรือเปล่า
มีคลิปเหรอ
ไม่ไม่
ก็ถ่ายอยู่
อ่ะมาพี่น้องมานี่
เก็บเงินเก็บเงินคือการสร้างทีมสร้างเงิน
เมนูหมู คั่วเกลือ
อย่ารวย
ก็ยังไม่ได้กด
เชฟวานะ
ยังไม่ได้กด
จักสิเป็นแนวใดละ แบบใดก็ อ่ะมารอติดตามมันครับ ย้อนแสงแห้งเนาะ
ทีมเพื่อเงินของเรา
อ่ะ ติดตามไปเรื่อยๆจ้าเมนูวันนี้จ้า
ทุกอย่างย่อมมีราคามันอยากแห้งก็ต้องหาเงิน
กับข้าวแลงประจำมื้อเนาะเฮ็ดกินทุกมื้ออยู่แล้วบ่ต้องสืบครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น กระเทียม สับละเอียดไอ้เชฟมันสับละเอียดเรียบร้อยแล้วมันซอยมันเถาะซอยละเอียดแล้วนี่ใบมะกรูด เบิ่งก็ฮู้เลยว่าใบมะกรูดมันจะใส่นี่มันจะต้นน้อยๆเออในพริก
ทำไม่เป็นว่ะ
พริกตลาดจ้าซื้อมา นี่ อ่านี่ผงนัวรอรอรอ อ่ะเตรียมตัวมาเฮ็ดไปตามทีละสเต็ปตามขั้นตอน
มีหนามีมีคน
เรื่อยๆกับเชฟจ้า
เอา
อ่ะอันนี้หมู หมูสามชั้นพี่น้องเด้งดึงๆเลย นี่ ลวดให้มันสุกให้มันน้ำมันเหงื่อออกคักๆ ยังบุบ ไอ้หมูผัดเกลือว่าซั่น อ่ะมาลองเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด ติดตามกันไปนี่ก็บ่เคยเห็นเคยกินคือกัน เชฟเราบอกว่าเราจะจัดการ
หนูเนี่ย
หมูผัดเกลือ อืม หมูเด้งๆจ้า
พอคนนี้ เอ็ม วี พี
อ้วน
กินด้วยดี
นี่อ่ะ
อันนี้
จังมารอเบิ่งพี่น้อง
กิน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 
อ่าให้เชฟเพิ่นล้วนดีๆจังมาเจอกันเฮา
อันนี้
ติดตามไปพร้อมกันด้วยกันเพราะว่าผมก็บ่เคยเห็นด้วยกัน อืมบ่เคยเห็นด้วยกัน หมูผัดเกลือว่าซั่น โอเคหมูสามชั้นผัดเกลือ
เอากูยิงที่อะไรล่ะยิงก็ไม่โดน
ว้าว นี่ ล้วนจน กรอบจนเหลืองพี่น้องโอ้ใช้เวลานานเติมนี้เลย อ่าเสียดายน้ำมันมันก็เลยเอาไว้เอาไว้ทอด
โอ้ผู้เคยหาใครผู้เคย
อ่าเอาไว้ทอดไข่ทอดหยังเนาะเพราะว่าเฮ็ดกินอยู่ประจำอยู่แล้วนี่ ว้าว
หาวหาวไปได้มีคนเห็น
นี่เหลืองกรอบแล้วพี่น้อง เจอกันตอนกันต่อไปครับอันนี้ หนึ่งขั้นตอน
โอ้คน
อ่ะใส่เกลือพี่น้อง
นึกว่ายังบักห้าควันเลย
ใส่เกลือแล้วก็ว่าผงนัวเฮา
มาม่าเขาเก็บมัน ยังเสร็จบักไงเนาะ
โรยไปแล้ว
เออเนี่ยแหละเส้นตรงนั้นนะ
คอนเซปต์เนาะยังว่าขวบ
เส้นใหญ่เส้นนี่เส้นเกาหลี
ไอ้ ขัวเกลือ นี่ มันยากแต่ตอนอันส่วนให้มัน
กินหลอดที่กัน
เป็นหมูนี่แหละมัน
มามาคน
มันกรอบนี่แหละมันบ่กรอบหรอกมัน
ตะเกียบ หลอดมาไหว
มันเป็นนิ่มๆ มันบ่ได้ทอดแบบนี้เนาะเป็นแคบหมูหมูกรอบ
หอมแล้วเว้ยมันเที่ยงแล้ว
อ่ะยอกเกลืออีกรอบจ้า
มาแล้วกินมา
อันนี้ลงกระเทียมลงไปเมื่อกี้อ่ะใส่กระเทียมลงไป
ไว้เจ๊กัน
เป็นบ่แม่นเม็ดข้าวสารนะนี่ เป็นเกลือจ้ะ ไปหัวใจดิ ไอ้กระเทียม
ในวิชั่น
อ่ะหลับตาทุกคน นี่
ไอ้เงี้ยที่
โยนลงไปนิดหน่อยเพื่อความเสียบความนัวจ้า น้ำตาลเล็กน้อยจ้า
เอาไอ้นั่นไอ้ลักไปช่ำไป
อืม ของมันคู่กันจ้ะอาหารไทยน้ำตาลชูรส น้ำปลารสดี เกลือ ปลาแดกนี่มันจะอยู่ประมาณนี้ แล้วแต่เมนูเนาะ
ที่สุดจะไม่ติด
นี่อ่าฟึบนี่โรยพริก โรยพริกหั่นลงไปจ้านี่ฟึบ ใบมะกรูดเล็กน้อยกูดต้นเล็ก เบิ่งใบก็รู้ นี่ ซ้ำนี่ก็เป็น
มันต้องเปิดอะไรล่ะจริงๆนะพ่อ
หมู ผัดเกลือแล้วครับ หมูผัดเกลือ
นี่แหละ
ตายแล้วฟังเลย
นี่
โอ้ยหันปลาใหญ่ตัวนี้
ยังมีบุญอยู่ตัว อ่ะเรียบร้อย เสร็จสับพี่น้องมันว่า ก็จะประมาณนี้นะมันโดนแต่ตอนพุ่นละตอนล้วนเนื้อ ล้วนหนัง นี่ น่ากินทีเดียวเชียวไป เสิร์ฟจ้า เสิร์ฟร้อนๆ เดี๋ยว
ว่าชะตากรรมไอ้พวกนี้คงไม่รอด
รู้เลยว่ามีการ
อ่ะจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วจ้า
ดีไม่ระเบิดวันเนี้ย
เมนูกับแกล้มวันนี้กับเขาละแกล้มไปน้ำเขาไปน้ำ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นจ้า เรียบร้อยแล้ว มันก็จะประมาณนี้เนาะ
นี่บางจบนี่
ว้าว เชฟฝ่าเป็นเกมนะ
ครับขอคุณหน่อยพี่เปาหอมไปด้วย
นี่
นั่งอยู่ใกล้แล้วก็ อยากลองชิมแล้ว
แต่ว่านั่นได้ชิมเนี่ย
ว้าว
เออยุดชิมแล้วเหรอครับยุดเลยเหรอ
ชิมแต่เนื้อมัน
บ่อายุ ชิมมาตั้งแต่ปรุง
มันปรุงชิมเนื้อมันซื้อว่ามันกรอบ
นี่ เมื่อในจิ้ม ลองก่อน
อ่ะโอเคพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะ
ผ่านมือลอยมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าไม่อร่อย
ไทยกระตุ้นตองอยากมันไทยหัวไทยอ่าง
มันได้มันได้จิ้มเนี่ย
ผู้ใดอยากก็ให้กินเด้อพี่น้องเด้อ
จางวะ มันจางใส่เกลืออีก
กินกับทีมงานจ้ามื้อนี้จ้า
ถ้าถ้าแห้งกว่านี้จะ
ทุกมื้อแล้วครับ
น้อยกว่านี้ไปเลย จางวะ
อืม
ใหญ่
อ่ะพออยากให้กินครับพี่น้อง
เออผมใส่แล้ว
อ่าไทยข้าวๆมื้อนี้บ่ได้ไทยยาวนะครับ
ผมไม่อยากเพิ่ม
ก็คือเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ครับ ลองอยากหาให้กินเด้อกระตุ้นต้มอยากครับผม
นัวพอดีวะเดี๋ยวจิ้มดู
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันทุกคนครับผม
พูดอย่างนั้นนะป๋า สวัสดีเอารถยังไงกัน
อืม
มันก็ประมาณนี้ป่ะ